เอาละครับนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมทุกคนก็วันนี้นะนะพิก้าเนี่ยขึ้น rank Grand มาแล้วหลังที่ว่าเราไม่ได้ขึ้นมานานนะครับผมนะเราก็เลยแบบเปิด stream มาเนี่ยขอโชว์แบบโชว์ act ลงหนึ่งสี่หน่อยเพราะว่าหนึ่งสี่ตอนนี้มันตึงมากมันมีลูกบาศก์ขึ้นมาผมถ้าเราตายหมดที่เราสามารถไปขึ้นไปบนลูกบาศก์แล้วก็ชบกันขึ้นมาใหม่ได้นะครับผมนะทำให้ต้นเกมยากมากนะครับผมและเกมนี้ผมจะพาทุกคนดูว่าเมื่อเราจับ sniper Barrett เนี่ยแบบเราไม่ได้จับมานานมากเพราะเราเล่นสาย เอ็ม หกสิบ นะครับผมและเราใช้ skill ของปืน เอ็ม หกสิบ ก็คือ skill ปืนกลมาเล่นใน sniper จะเป็นยังไงผมพาทุกคนไปดูคลิปนี้ครับ โอ้มันมีคนไปแล้ว โอ้มันเนี่ยพี่ก้าโอเคน้องมันต้องอย่างนี้ดิวะ ที่ได้เจอเธอ มีตัว ว่าและได้ยินเสียง เอ็นที่สองสาวอยู่ในที่อยู่เลยค่ะอ้าวถ้ามันตื่นไหวได้ยังไงวะน่ะ โทษทีว่าแม่งพี่มันจี๊ดจ๊าดไปหน่อยน้อง สวัสดีครับสวัสดีครับผมเช้าเช้าการลุยเดี่ยวหนึ่งสี่อ่ะคิดดูดิโคตรตึงอ่ะผมอ่ะ
Double kill.
เอาไม่ลงแค่เนี้ยผมบอกให้ศพค้างบนหลังคาเอาไม่ลงจริง ว่าแล้วมันต้องใช้มันต้องวิ่งตอนนี้ มันรู้แล้วทนายครับมันจะเข้ามาชาร์จเราครับอย่างเงี้ย เอ็งเก่งนะ แต่เก่งไม่พอ
Triple kill.
ทำไมเสียงเปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ <coughs> เดี๋ยวคอได้หน่อย ถึงจะต้องหนีอะดูดิเจอผมอะ คือแบบอยู่ไม่ได้จริงๆอะถ้าไม่หนีอะ แตกหมดอะเห็นนะ เฮ้ย ไม่ตายได้ไงอะ ไม่งงนะ ไม่งงว่ะคนดูไม่ตาย เห็นผมยิงปะ damage มันก็ควรตายแล้วน่ะ เกี่ยงวะ สี่สิบห้าคนน่ะ พี่ก็ตึงอุ๊ย เฮ้ยปามีแต่ผม มาดิอยากรำคาตานะวะ ผมก็สุดจุ่มเหมือนกันนะเรื่องคาตานะ
Quadra kill. Dominating.
เรื่องคาตานะผมก็พอตัวพี่ อุ๊ย มีอะไร ไม่เห็นจะลองของของใคร มาชาร์จผมมา ทำให้รถเดินได้นะ ไอ้เชี่ยแม่งโดนรถพัง ผมก็พอตัวอยู่เหมือนกันแหละ เอ็มหกศูนย์แม่งเจาะกูยับเลย กูไม่ยอมง่ายๆหรอก คิดกูจะยอมตายง่ายๆหรือไงวะ คิดว่ากูจะยอมตายง่ายๆหรือไงฮะ ไม่จนหนทางง่ายๆหรอกอีหนู มาเหอะจะหมัดจะมวย
Rampage.
คนอย่างพี่ไม่จนหนทางหรอกไอ้น้อง นี่มันมือคะแนนระดับโลกเอาผมไม่ลงหรอกผมจะบอกให้แค่เนี้ย
Killing spree.
กูเองเก่งนะ แต่เก่งไม่พอ ทำไมไม่ชุบเพื่อนผมก็ลืมไปว่าผมมาคนเดียวจะไปชุบเพื่อนอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ เดินไปที่ตู้คิดว่าเอ๊ะกูต้องทำอะไรวะกูเหลือคนเดียวเออลืมไปเราชุบเพื่อนไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยแต่เกมผมทุกคนโดนลุมแบบเมื่อกี้ไม่น่ารอดด้วยซ้ำอ่ะ โดนหน้าหลังขนาดนั้นอ่ะ เชี่ยไม่ยังรอดมาได้อ่ะ งงเลยรอดได้ไงวะ พวกมันยิงไม่คมแหละ ผมว่าใช่แหละเมื่อกี้เขายิงไม่คมถ้าเจอคนยิงคมเราน่าจะไปแล้วแหละผมทุกคน ผมคาดการณ์นะพี่จะได้ที่สามเฮ้ย เชี่ยมีคาดกงคาดการณ์ได้
Killing spree.
กระสุนไม่น่าพอว่ะ ใครเอาเพื่อนหน้าดิ
Killing spree.
เออเลยครับผม คือประเด็นกระสุนผมจะหมดแล้วอ่ะ นี่คือปัญหาเลยตอนเนี้ย ห้องไม่ปลอดภัยนี่มีกระสุนแน่นอนอ่ะแต่ผมต้องเคลียร์อีกตัวนึงให้ได้ก่อนอ่ะ มันมีตัวยึดอยู่อ่ะ อุ๊ย หาย
Killing spree!
ชิบหายดิผิด โอ้เกือบตาย แม่งนึกว่าดีดออกนอกหมอก
Killing spree!
ถึงเกินเกมนี้ ไอ้ตัวขวาคนดูมันหายไปอ่ะตัวที่มันยิงเราอ่ะ โอ้โหข้างหน้าเราต้องเดินแล้วครับรอช้าบ่ได้รอช้าบ่ได้ ไอวอลอยู่ด้านบนเห็นแล้ววิ่งขวา โอ้โหไม่โดนสักเม็ด ไม่โดนสักเม็ดเขาเห็นเราด้วยประเด็น ไม่โดนเลยครับ เหลือสี่คนเองอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาเหลือทั้งตี้หรือเปล่าดิ หนึ่งสี่เลยพี่ชายผมหนึ่งสี่ครับอันนี้ฮะอุ้ย หาจุดซ้ายไม่เจอด้วยประเด็น อุ้ย อยู่ๆปืนยิงไม่ออกเกือบไปแล้ว
Killing spree!
แล้วเขาดิดไปนอกหมอกปะน่ะ อยู่ในบ้านตัวหนึ่งครับ โอ้ยที่นี่ไม่มีเครื่องดีดเยอะเนาะ
Killing spree!
แตก เอาดิเหลือตัวเดียวผมทุกคนนะ ขอเถอะเพื่อน เองอย่ามาห้าวกับพี่เลยขอร้อง เกมนี้พี่ขอ แป๊บนึงนะคุณดูผมอ่านคอมเมนต์ให้ ขอยิงกันตัวนี้จบก่อนมันอยู่ในบ้านนะคนดูมุมมันดีอ่ะ อยู่กลางวงด้วยประเด็นน่ะ อ้าว ไม่โดนมันไม่ขึ้นตำแหน่งเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่นี่เพื่อน หรอ มันอยู่บนบ้านนะคุณดู ไอ้นี่ ไม่โผล่ให้ผมเห็นตัวแม้แต่นิดเดียวเลยเนี่ย เดี๋ยวละ
Killing spree!
คน skill พุ่งออกนอกหมอกไปตายผมทุกคน โอ้ <laughs> ทุกคนดูมันดิ <laughs> มันมีปืนชาร์จแบบนี้น้องหมอกไปทำไมน่ะ อย่างวะ เป็นไงผมทุกคนโอ้โห พูดตรงว่ารอดได้ยังไงวะเฮ้ยแล้วแบบเรารอบเราเป็นแชมป์ได้ยังไงอะผมทุกคนกับการยิง sniper แล้วใช้ skill ตัวละครของปืนกลบวกอัตราการยิงผมทุกคนบวกอัตราการอ่าลั่นเร็วอีกอ่ะผมทุกคนนะมีแค่มาโล่ที่ช่วยเราเนาะนะเป็น skill K ผมทุกคนครับแต่ไอช็อตที่โดนชาร์จกับไอที่เขาแบบขับรถมานี่ผมว่าผมเกือบตายเลยนะผมก็ยังรอดไอตรงที่ดีดอีกรอดอีกผมทุกคนฮะโอ้โหและตัวท้ายฮาสุดเลยคือกด skill พุ่งมานอกหมอกตาย ครับผมทุกคนโอ้โห หุยนานๆได้แชมป์ก็เลยมาอวดทุกคนนะครับผมทุกคนโอเควันนี้พี่ก้าขอตัวกลับลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ